สำหรับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศในช่วงนี้นะคะซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะพร้อมกับแจ้งประชาชนระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขณะที่ทางปภ.นะคะก็มีการเร่งประสานพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ออกประกาศเตือนประชาชนทั่วประเทศให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและประเทศเพื่อนบ้านประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังแรงขึ้นโดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะภาคเหนือจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และพื้นที่ใกล้เคียง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เลย หนองคาย อุดรธานี รวมถึงกรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ นอกจากนี้ค่ะ คลื่นลมในทะเลอันดามันตอนบนสูงประมาณ สอง เมตร และอาจสูงกว่าในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังประชาชนควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมหรือลาดเชิงเขา และติดตามประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างชัดเจน หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ทางปภ.ก็ได้แจ้งเตือน สิบหก จังหวัดในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เฝ้าระวังภัยจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ในระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทางปภ.ได้มีการประสานแจ้งจังหวัดและศูนย์ป้องกันเขตให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกับเตรียมความพร้อมด้านบุคลากร อุปกรณ์ และเครื่องจักรกลสาธารณภัย รวมถึงชุดเผชิญเหตุฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะคะ หากพบเหตุฉุกเฉินท่านสามารถโทรแจ้งสายด่วนนิรภัย หมายเลข หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอดเวลาค่ะ